<coughs> เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับ tournament ศึก กีฬา อะไร เรากลับมาอีกครั้งนะครับในศึก tournament กีฬาสีของเรานะครับ ในตอนนี้นะครับเราก็ มีการเปลี่ยนกฎนิดหน่อยครับ สามารถนำผู้เล่นมาได้อีกหนึ่งคนเข้าสนามครับเพราะว่า นักเตะมันเริ่มเยอะขึ้นแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ ไปดู วันนี้เลยอะไรวะ <laughs> ไปดูคู่ในวันนี้เลยนะครับโอเค เอาละครับตอนนี้ก็ เรามาถึงรอบนี้แล้วครับทีมแรกที่ทีมสีเขียวจะเจอก็คือทีมสีแดงนะครับ โอเคครับทุกคน เข้าไปอยู่กันในเกมเลย เอาละครับตอนนี้ก็นักกีฬาเตรียมพร้อมนะครับฝั่งสีเขียวว่าไงพร้อมแล้วครับเตะบอลขึ้นไปวันนี้พี่หูแมงของเราได้บอลแล้วยิงเข้าไหมไม่เข้าครับ เอ้า เข้าเฉย <laughs> เมื่อกี้พี่หูแมงของเราได้โดดยิงเข้าไปแต่บอล โดนคานครับ โดนคานแล้วทีนี้เด้งลงมาครับ ทีมสีแดงโดดเข้ามาสกัดแต่เข้าประตูตัวเองเรียบร้อยครับประตูแดกเลย มาครับนำไปแล้วครับ 1-0 เกิดขึ้นเร็วมากเอาละจังหวะนี้โอ้โหโดนแย่งไปแล้วครับจังหวะนี้ทีมสีแดงว่าไง ทีมสีแดงว่าไงทีมสีเขียวได้บอลยิงไม่เข้าครับเอ้า เอาอีกแล้วครับทีมสีแดงยิงประตูตัวเอง <laughs> สุดยอดครับเกมนี้ ตอนเอาแล้วครับตอนนี้ <laughs> ทุย พากไม่ทันแล้ว เอาแล้วประตูปัดขึ้นครับแล้วทีมสีแดงกระโดดมาสกัดแต่ก็เข้าประตูตัวเองเรียบร้อยครับโอ้โห เอาซะนักพากไม่ทันเลย เอาครับนำไปแล้ว 2-0 เอาละจังหวะนี้ได้บอลครับเตะสีแดงว่าไงรับได้ครับ สกัดครับโอ้โห พี่เมงว่าไงโอ้โดนสกัดครับแต่บอลยังไม่เข้าครับประตูจับไว้ทันประตูเตะขึ้นมาแล้วทีมสีแดงว่าไงได้บอลไม่ได้ครับพี่เมงเตะขึ้นไปประตูรับได้ครับ จังหวะนี้พี่หนวดโดนมาสกัดเตะขึ้นไปครับพี่เมงว่าไงพี่เมงโดดไปไหนไม่รู้พี่หนวดโดนครับจังหวะนี้พี่เมงได้บอลแล้วยิงครับแต่โดนสกัดก่อนครับทีมสีแดงว่าไงทีมสีแดงยิงเข้าไหมไม่เข้าครับประตูรับได้ครับ นะครับพี่หนวดว่าไงพี่หนวดสกัดว่าไงพี่หนวดสกัดประตูจับไว้ก่อนครับเกือบแล้วครับสีแดงล้มอยู่หน้าประตูครับพี่หัวเมงได้บอลยิงครับไม่เข้าครับโอ้โห จังหวะนี้ชุลมุนกันมากเลยครับ <laughs> แล้วจังหวะนี้พี่หัวเมงว่าไงได้บอลไม่ได้ครับแต่โดนครับเฮ้ยสกัดได้แล้วยิงครับไม่เข้าครับประตูเขาสกัดไว้ก่อน เตะขึ้นครับ แต่โดนครับโดนแย่งก่อน โอ้โหจังหวะนี้ชุลมุนกันนะ <laughs> นอนกองกันพื้นโคตรเยอะเลย เอาละครับเตะส่งครับพี่หนวดว่าไงโอ้ยพี่หนวดเลี้ยงมาแล้วยิงแต่ติดครับเตะติด โดนสกัดครับเรียบร้อยครับพี่หัวเมงได้บอลยิงครับไม่เข้าครับ โอ้โดนครับพี่หัวเมงของเรา พี่หนวดเตะขึ้นครับสกัดออกครับพี่หัวเมงของเราได้บอลแล้วแต่โดนสกัดครับพี่หนวดโดดข้ามหัวยิงครับลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหเป็นลูกที่ perfect มากจากพี่หนวดของเรา โอ้โห ดูภาพ slow ครับ พี่หนวดของเราโดดขึ้นมา ได้บอลครับกระโดดข้ามหัวครับ กำลังจะยิงครับแต่หลอกผู้รักษาประตูนอนยิงเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้โหพี่หนวดยังสุดยอดแล้วก็ ชนะไปเรียบร้อยครับ โอเคครับต่อไปก็จะไปเจอทีมสี What ทีมสีเขียว สีเขียวเขียวน้ำเงินแล้วกัน โอเคครับ มาครับ จังหวะนี้นักกีฬาก็เตรียมพร้อมนะครับโอ้ ทีมสีเขียวได้เปลี่ยนเสื้อครับ โดนสกัดแล้วครับพี่อะไรเนี่ยเรียกว่าโรนัลโดขี้ก๊อปแล้วกัน ครับพี่หูเมงเราได้บอลแล้วยิงครับจังหวะนี้แต่ก็ไม่เข้าครับ จังหวะนี้ว่าไงเอาแย่งบอลกันแล้วครับ โดนครับจังหวะนี้ประตูเซฟไว้ได้อยู่ครับจากพี่หนวดของเราเป็นประตูแล้วตอนนี้พี่หูเมงของเราว่าไงสกัดครับแต่ก็ไม่เข้าครับ ว่าไงพี่โรนัลโดตัวปลอม <laughs> ขี้ก๊อป พี่หูเมงของเราได้บอลแล้วกระโดดข้ามครับเอาพี่โรนัลโดเราลุกมาแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคครับเปิดขึ้นแล้ว พี่โรนัลโดเราว่าไงโดนครับแย่งครับเตะขึ้นไปครับพี่โรนัลโดมาว่าไงโอ้ไม่เข้าครับ ประตูจับไว้ก่อน ว่าไงครับจังหวะนี้ชุลมุนกันมากเลย ประตูจับแล้วครับพี่เมงของเราว่าไงพี่โรนัลโดคิกอฟยิงครับ โอ้ไม่เข้าครับ เตะส่งให้ประตูครับ โอ้สีน้ำเงินเกือบวิ่งไปถึงครับ จังหวะนี้พี่โรนัลโดก๊อปโดนสกัดครับพี่ฮูเมงมาโดนสกัดเหมือนกันครับ เตะส่งให้ประตูก่อนครับ เตะส่งมาแล้วประตูพี่ฮูเมงได้ครับโอ้ไม่ได้ครับฮึบพี่โรนัลโดจีนแดงมาแล้ว ยิงไม่เข้าครับ โอ้ ประตูจับไว้ก่อนครับเลยไม่เข้า ฮึบโดดข้ามครับโอ้โห ข้ามไม่ได้สองคนครับแต่ก็ยิงไม่เข้าเหมือนเดิมครับ โดนสกัดครับจังหวะนี้สีน้ำเงินว่าไงยิงไม่เข้าครับโดนพี่ฮูเมงของเราสกัดไปก่อน พี่ฮูเมงของเราได้บอลแล้วจังหวะนี้รอครับยิงแต่ก็ไม่เข้าครับโดนสกัดครับ โอ้โหพี่ฮูเมงของเรา ไม่โชว์ฟอร์มครับวันนี้ พี่โรนัลโดว่าไงไม่เข้าครับโรนัลโดจีนแดงจริงๆ พี่ฮูเมงของเราส่งให้พี่โรนัลโดพี่โรนัลโดโอ้ยสภาพนี่ครับ ประตูเตะขึ้นมาแล้วพี่หัวเมงของเราได้แล้วโหลดหลอกเอ้าประตูจับได้ก่อนครับหลอกไม่ทันครับ งงก็ไปแล้ว งงก็ไปแล้วสีน้ำเงินว่าไงสีน้ำเงินไม่ได้ครับ สกัดครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้พี่โรนัลโดวิ่งมายิงครับไม่เข้าเหมือนเดิมโอ้โหประตูเหนียวไปไหนเนี่ย ยิงครับไม่เข้าครับโอ้โห พี่โรนัลโดจีนแดงของเรายิงไม่เข้าสักทีโอ้โหท่ายากก็ยังไม่เข้า ประตูเขาเหนียวจริงครับ เอ้ยส่งแต่โดนสกัดก่อนครับพี่โอ้พี่เมงของเราโดนตัดบอลก่อน เอาแล้วครับจังหวะนี้ พี่โรนัลโดจีนแดงของเราว่าไงเฮ้ย พี่ผมเองเราโดนสกัดบอลครับพี่โรนัลโดได้บอลแล้วจังหวะนี้ โดดยิงไกลเลยครับแต่ไม่เข้าครับประตูเขายังเหนียวอยู่ เอาแล้วจังหวะนี้สูสีกันมากเลยครับ พี่หูเมงของเราได้บอลครับ โอ้โหเรียบร้อยไม่ครับไม่เข้าครับ สกัดครับพี่หัวเมงของเราได้บอลยิงครับเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โหจากพี่หัวเมงของเราครับนำไปแล้ว1-0ครับภาพ slow motion มาครับจังหวะนี้สีน้ำเงินได้บอลครับแต่พี่โรนัลโดมาสกัดไว้ครับพี่หัวเมงได้บอลจังหวะนี้โดดขึ้นครับแล้วก็ยิงหลอกประตูเรียบร้อยครับ ลูกแรกจากพี่หัวเมงครับนำไปแล้ว1-0ครับ โค้ช เรียกมาเลยครับ เอาพี่ พี่นี้ไว้ก่อนครับ โอ้ครับเรียก เปลี่ยนจากพี่โรนัลโดครับไม่ใช่ เปลี่ยนจากพี่โรนัลโดดิ เปลี่ยนจากพี่โรนัลโดจีนแดงมาเป็นพี่ ซาร่าจีนแดง <laughs> เอาละครับ เริ่มครับตอนนี้พี่เมงว่าไงโดนสกัดบอลครับประตูโอ้โหสีน้ำเงินยิงเข้าไปครับโดยพี่อับดำ จังหวะนี้ โดดข้ามมาแล้วส่งให้พี่อับดำพี่อับดำสีน้ำเงินมายิงครับประตูเซฟไม่ทันครับเรียบร้อยครับ นำไปแล้วครับตอนนี้ไม่ใช่นำดิตอนนี้ก็เท่ากันแล้วครับ เราก็เปลี่ยนประตูครับพี่หนวดของเราเริ่มไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนพี่โรนัลโดจีนแดงมาเป็นประตูแทน โอเคครับ เริ่มขึ้นครับ ครับจังหวะนี้เริ่มแล้ว พี่หูเมงได้บอลครับยิงครับลูกนี้ไม่เข้าครับ อุ้ย อุ้ย ตอนนี้บอลอยู่ไหนครับ สกัดครับพี่หูเมงพี่ซาร่าได้บอลแล้วยิงครับไม่เข้าครับ ซาร่าจีนแดง พี่หูเมงโดดเข้าไปแย่งครับแต่ไม่ได้ครับประตูก็จับไว้อยู่ สกัดครับว่าไงสกัดครับ พี่ซาร่าซาร่าว่าไงซาร่าซาร่าโดดครับยิงครับเรียบร้อยครับจากซาร่าจีนแดงยิงไปแล้วครับตอนนี้ เมื่อกี้พี่ซาร่า ทำบอลหลุดครับจังหวะนี้จะยิงแล้วครับแต่โดดหลอกประตูก่อนหนึ่งลูกครับประตูโดดขึ้นไปแล้วพี่ซาร่าจีนแดงของเราก็ยิงเข้าไปเรียบร้อยครับนำสีน้ำเงินไปครับ2-1ครับ สีน้ำเงินว่าไงครับจะแก้เกมหรือเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวไม่ใช่เปลี่ยนตัวนะ โอ้พี่ซาร่าเราเริ่มฮึดนะครับไม่รู้เอาแรงมาจากไหน เอาแล้วครับจังหวะนี้สกัดได้ครับพี่ซาร่าของเราได้บอลอีกแล้วยิงครับไม่เข้าครับ โอ้โหโอ้โหสุลมุนมาก ประตูเตะขึ้นแล้วครับ พี่หูเมงได้บอลครับจังหวะนี้ โอ้โดนตัดบอลก่อนครับ พี่ซาร่าซาร่าซาร่าได้บอลยิงครับไม่เข้าครับ เอาแล้วจังหวะนี้สกัดบอลได้ครับแต่ก็ไม่เข้าอยู่ดีครับเพราะประตูจับก่อนครับ เอาแล้วจังหวะนี้เสียงหมาเห่ามาแล้วครับโอ้โห ที่สนามของเรามีหมาหลุดมาครับโอเคครับพี่โรนัลโดได้จับบอลแล้ว โดนสกัดครับส่งให้พี่ซาร่าซาร่าว่าไงยิงเรียบร้อยครับไม่ใช่ยิงแล้วนั่นพาลูกบอลเข้าประตูไปเลย จังหวะเมื่อกี้ครับดูใหม่ครับพี่ซาร่ามงบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้มงไป วิ่งเข้าประตูเลยครับประตูงงแดกเลยเอ้านึกว่าจะยิงกูก็โดดรอ เรียบร้อยครับทีมสีเขียวของเราก็นำชนะทีมสีน้ำเงินไปได้ครับตอนแรกเป็นสีเขียวนะแต่เขาเปลี่ยนชื่อก่อนโอเคครับ จบในรอบนี้ครับ ไว้พบกันใหม่ใน tournament หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ